โอ้
คุบแม่
เออ เออคนเนี่ย พี่เส นี่จ้าเห็นนี่จ้าพูดเสตี นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขานี่จ้าเขานี่เขานี่โอ้ย เอาโลด นี่พี่น้องแล่นไล่กันบางหันผมแล่นตกกันแท้นะอยู่สับบางหันเนี่ย มึงหูแง่พี่น้อง อันนี้แง่อ้นครับนี่ มีห้อยขา ห้อยขาห้อยหางเพิ่งอ้นใหม่ๆพร้อมน่าจะอ้นแต่มื้อเช้าแล้วมาเบิ่งอีหูนี่ครับ อันนี้ก็อ้นอีกคือกัน แง่ครัวบ่อยู่ใกล้กันปะนี่ อันนั้นเซียนเพิ่น ก้นหูหนึ่งเบิ่ง ว่า มันสิอยู่บ่นี่ เป็นได เป็นไดครับ เฮ้ย สองหูนี่อยู่แน่นอน เดี๋ยวก็บ่มีที่ที่ให้มันไปเพราะมันเป็นป่ามัน แต่ว่ามันสิเข้าหู หูอื่นนะ มันสิเข้าหูอื่นมันสิเฮ็ดให้เราเมื่อยบ่ มาเบิ่งหูนี่ครับ ย่านได้ช็อตแลนอยู่ อืม
ไม่ใช่ เมื่อการทหารเนี่ย
โอ้ย
นี่หาของอยู่
สองหม่อง เอา
ของแข็ง
บัตรที่นี่ เบิ่งหูนี่พี่น้อง งามงามเห็นหนห้อยหาง หูสิเป็นแต่มีแปลว่าเซียน
อู้ไม่เดี๋ยวเพื่อฟัง
บ่มีเห็นบ่ อิหยัง หูมันไปไส
ไปเดี๋ยว บ่เห็นมันตัว
โอ้ยอย่าว่า เห็นหนห้อยหางปะนะ
อีมันเสียอีก
อืม อืม
ตัวกูดีกว่า
อีอะจ้ะ
โอ้ยตัวกูอยากจ้ากูหากับมึงกูเห็นมึงตัวคนเนี่ย
อืม
เห็นว่า แข็งเลยเดียว เอาอีเอาอีเอาตัว
อ้นตัวนี่นะ
เออ
เอ้า
เรื่องนี้
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นพี่น้อง เนี่ยอ้นตัว อืม
ให้เบิ่งเลยมันบ่เชื่ออะไร โอ้
เนี่ยอ้นตัวพี่น้อง เคยเห็นมาบ้านหมู่เจ้ามีวะ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่ ผมมันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสองหูนี่
แม่งเรียนเนี่ยสิเรียน
นี่ก็เสีย เอา
นั่น
บัตรที่นี่
เจ๊แม่งเจ๊แม่
ป๊าด หูยางไง เอามันเป็นแง่วะจาย มันมังกรเขามันโดดดิ
มึงเปรียวเด้อ เรียนคือบ่เรียน เรียน
หูลงลึก ว่าแต่ว่าหูมันหันเสียเสียไหมพี่น้อง เสียซื่อๆนี่ อันนี้บ่เสีย เดี๋ยวหูลงลึก โมเนี่ยอาจมันตัว อาจมันตัวออกทางนี้ก็ได้ มันสิรอลงเลิกๆแล้วมันขึ้นก็ได้เดี๋ยวผมต้องยืนอยู่ทางทางนี้ เบิ่งเอาอยู่มุมนี้เอาพี่น้องฮะ เบิ่งจากหม่องมันแล้วมันก็ รอดยากอยู่ดอกแปลนปะนี่ แต่ว่าย่านแต่คนเขาหูอื่น ผู้โลกเลือกยากเดี๋ยวติจ้ะ
ไม่เกี่ยว เนี่ยทรงไม่เกี่ยวแน่นอน นี่กี่สิกแน่นอน
เนี่ยมึงมีเปียว มึงงูชัดๆเลย เป็นไงจ้ะ เมื่อยต่อ
นะ เดี๋ยว เปิดตั้งตัวเรามั้ง เอามั้ง ไม่ว่าอยากอีกหรอกการ โอ้จ่ายใจอีกหรอ
อืม
ยังจ่ายใจอยากสองหูเอง ไม่โกหกหา มองมองจัง อุ้ย ไม่ขามันแท้อีกที
มันเป็นไปได้ว่าจ้าสิสอดออกนี่
บ่ขึ้นบ่ขึ้นหรอก ไม่ขึ้นมาน้ำหอย แช่อุดจ้า
ขึ้นมายุ่มหอย
เรียนเราเรียนอะไรยังไง อีบ่ไก่ เลิกปานนี่อีบ่ไก่ไม่ก็คงจักมา
คุยกันแท้เพิ่นว่ามันสั่ง อยู่เลิก
เอือ เอือ
ฟ้าอย่างเลิกเลยว่ะ มันดินมันขุดง่ายเด้อ นี่ท่าทีป่ะจ๊ะ
แหม
ว่านขุดหนูพี่น้องเอ้ย
ใจเขียนกูถึงว่ะ
มั่งมา
โอ้ยออกมาออกมาเห็นมา โอ้ฝนเนี่ยฝนขี้แล้วก็เริ่มเมียง ยินหูจ้ะ คือจะไปหนึ่งว่ะ เด็กสุด นี่สุด นี่สุดเลยอ่ะ อืม เฮ้ยน่ะ
เอาตัว
คือมาขาดเถอะ อย่าไป แต่เอา
แดดก็ร้อน เนี่ยก็ขุดลึก
เป็นหูกบปันอาจารย์นี่แบบ
ขุดมาได้
สองกิโลกว่าแล้วครับ
สองกิโลกว่า ระยะทาง ไกลอีกครับ เป็นไงจ๊ะ
โอ้โห
ออกมาตบหูเพียหนึ่งก็นะ
ไม่เสียได้เลย
เสียชื่อหน่อย
ไม่ใช่กูหาเวนเลยดิ ไม่ว่าเสียหรอก กูนำไปยางไงนะอีสิ หาตัวกูไหน อ้าว
ไอ้ยา
เอาจ้ะ โอ้อีเอง
เสียหน่อย
อ้นดีมาโว้ย แย่อ้นมันต้องยุ่ง
เฮียน
โอ้น้ำหอนหูบดสุดว่าสักครั้งยังไงของมัน
ขุดหนูก็ว่าเลิกปานนี้ เรียบร้อยดีป่ะจ๊ะ อันนั้นก็อ้วนเสีย
กูใจเห็นเนาะ กวนเลยวะ กวนเลยวะ น่ะ ดึงหัวลัง
โอ้
โอ้แม่
เออ เออคนเนี่ย ที่เส นี่จ้าเห็นนี่จ้าพูดเสียตี นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขานี่จ้าเขานี่เขานี่
วีรัดไว้
เขางูนี่วะ เขางูนี่จ้าคิดว่า นี่อาจจะเขาหูกินมันนี่ อยู่นี่นะเขานี่ไปใส่
เรือกล่องมา
ฮะ
เรือกล่องมา ก็เปียกมา
โอ้ เดี๋ยว โอ้ ปวดแมงส่งกูกระสิแตก โอ้ จางโทนเลยมั้งนี่ เบิ่งหูนพี่น้อง โอ้ เล่นเร็วกว่ามาห้านี่
จนกูได้ว่าคนบ่ใจหุ่นเนาะ
บ่หูใดกับหูหนึ่งนะอยู่นี่ พอมันมานี่อ่ะเลียนมานี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นนี่
คืนมาแล้วก็เงินเขาอุ้มนั้น
เออ
แล้วอุ้มมันที่เนี่ย เอาน้ำมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินน้ำมา เดี๋ยวว่าน้ำให้กินก่อน อย่าเพิ่งต้องมัน เอาพี่น้องแง่ทน ดอกนี่
พี่ลองลองแง่ก่อนมันส่งวะ
บ่รู้ละหูกินแล้วเนาะ
ลองก่อนได้
อย่าพลาดหรอ เลิกป่ะจ๊ะ โอ้ต้องฟงออกมาใช่ดิ
ยังมาตามไป
เนี่ยทนอะไรมาจากคุณหุดบักเลิกเลยคักก็หูหนูอีก มันของหูนี่ของหันนี่ เดี๋ยวตั้งสมาธินะครับ พลาดบ่ได้
ทาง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  ย้ำมาย้ำมาจากวันที่สองสองเก้า มึงก็บอกว่า เออ เป็นอีไปตัวดิ มันออกทางดีนี่กี่ทีจ้ะ ถ้ามันคุบอะไรอย่างนี้ มันบอกกับมึงไง เดินเนี่ย เป็นหางมาดิ
อ่าพอแล้วพอแล้วเออ
นี่บ่
เออหันละ
เอามือมือกูเนี่ยแบบนี้
เออ
มันอยู่ไหน เอาหัวออกมาคือเอาหางมา
โอ้ย เอาโลด
เออ ไม่ได้บ้าง
อืม ห่าน ปวดโพ นี่พี่น้องแล่นไล่กันว่างันผมแล่นตัวกันแท้นะอยู่สับมังหันนี่
ไป
ส่งกระแตกดู
แต่พ่อ เอา เยอะมากเนี่ย อืม
เอามันกับว่าต่างจากตัวนั้นนี่หรอ
มันเรียนเยอะนี่จาน
อืม
อืม
เนี่ยได้ทุกได้ยาอียาโทน ขาม่วงความมา
อ๋อขาหมูขาหมู
โอ้ย แล่นไปพุ่นกับบ่แล่นเนาะ มันสิแล่นกาเขาหนีเลย
เนี่ย เออนี่จริง
เนี่ยพี่น้อง เบิ้งขวดรถ นี่ฝีมือโตนี่ พูน ระยะที่กำลังสิเปลี่ยนคนกลฮะ กูก็เบิ้งหูนั่นอาจารย์มันคือว่าซั่นนี่
เราเห็นมันนะโอ้ยลูกตัวหัน โอ้ยทันในการชีวิตชีวิตชีวิตเนี่ยตัวเดียววะ
แม่นอยู่
บุคคลแม่งเสียมือกูหรอก นี่
อันถามมันเบิ่งกะหูนั่นมันได้กลบ่
เฮ้ย
นั่น นี่ถามบักห่าให้เบิ่งกะมันมันได้กลบ่
เฮ้ย
ฮะ
คนคนกับคนที่เฮ้ย
หมายถึงเนี่ย โตที่มัน อ้นแหมหูนั่นแหม เนี่ยตัวนี้มันได้กลบ่
กูหาว่าหายเลย เอา
เออบ่หาบ่หา
เปรี้ยวเปรี้ยวไหม เปรี้ยวปองไหมเลย
โอ้ใหญ่กว่าอยู่ใหญ่กว่าหมูอยู่ ไปไปลองเมืองใหม่พี่
ลงล่างเอ๊ะมันอยู่อยู่
อืม
งาน ลงล่างใหญ่
เตรียมแลนอยู่ครับพี่น้อง
เห็นแล้ว ฟงไหม ปัด อันนี้มองมองที่ดินของเรากันจัง
เออ
เนี่ย
เออ
อันที่แม่นมอง ฉันอยู่วะ ฉันอยู่ที่ประมาณนี้ ฉันมาอยู่ครับ มิด ซีรีเหมือนเดิม เป็นว่าก็เป็นประสาท โอ้มา
มีหัวล่างมั้ง
เป็นหัวหนึ่ง เป็นหัวหนึ่ง สองเปียวใส่หลานพ่อม เนี่ยออกใส่หลานพ่อม
ตัวนี้แหละกูว่า แต่มันต้องมีลูกเด้
เอามันดูมัน ปล่อยนี่ นี่
โอ้ย